รัฐบาลได้ ให้ความสำคัญและก็ตระหนักถึง บทบาทและก็พลังของสตรี ในการที่จะ มีส่วนร่วมในการ ดูแลชุมชนสังคมและก็ประเทศชาติ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ก็ได้มีส่วน ส่งเสริมให้สตรีเนี่ย ได้แสดงศักยภาพของตนเอง โดยการรวมกลุ่มสามารถที่จะเสนอโครงการโดยงบประมาณไม่เกิน 200,000 บาท มีดอกเบี้ยร้อยละ 10 สตางค์ต่อปี กองทุนอันนี้จะช่วยทำให้กลุ่มสตรีได้นำเงินเนี่ยไปเสริมสร้างอาชีพ เพื่อเสริมรายได้ให้กับครอบครัว แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวและชุมชนด้วยนะครับสำหรับจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยที่เป็นตัวอย่างเนี่ยก็มีอยู่ 2 แห่ง แห่งที่ 1 ก็คือหมู่ที่ 5 บ้านสนามคลีตำบลสนามคลีอำเภอบางกระทุ่ม ก็เป็นกลุ่มที่ตัดเย็บเสื้อผ้าชุดยูนิฟอร์มของบุคลากรทางการแพทย์ทางการสาธารณสุข ได้รับความนิยมจากลูกค้าในจังหวัดพิษณุโลก ส่งเสริมให้มีรายได้เพิ่มขึ้นในครอบครัวหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 6,000 บาท ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่หมู่ที่ 5ตำบลจอมทองเลี้ยงกระบือหรือเลี้ยงควายเนี่ยนะครับใช้เวลา 3-4 เดือน มีเงินเพิ่มขึ้นมาต่อคนประมาณ 10,000 บาท แสดงให้เห็นว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดพิษณุโลกได้ไปส่งเสริมให้สตรีเข้ามาร่วมในการพัฒนาเนี่ยก็เท่ากับว่าเรามีพลังในการพัฒนาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว ไม่ใช่เฉพาะเพียงผู้ชายเท่านั้นที่จะทำหน้าที่ในการพัฒนาเท่านั้นนะครับ
หนักหนาสาหัสเท่าไร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวันดีทับทองหลาง ประธานกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปหมู่ 5 ตำบลสนามคี อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก
สวัสดีจ้าดิฉันนางสังเวียนคล้ายฉิมจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัฒนาอ่วมเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภาเพชรวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพรบุตรทิพย์ค่ะ
เดิมทีแล้วดิฉันเป็นครูอยู่ 5 ปี ด้วยความที่มีภาระเรื่องครอบครัวก็เลยลาออกจากครูมาเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วเปิดร้านอยู่ที่พิโลกรับออเดอร์ ส่วนใหญ่จะเป็นชุดผ้าไหมชุดข้าราชการชุดไทย ประสบการณ์ที่เปิดจากพิโลกก็มีประมาณ 20 กว่าปี ด้วยภาระที่ต้องกลับมาดูแลพ่อแม่ในวัยชรา ดิฉันก็เลยต้องมาอยู่กับพ่อแม่ที่ตำบลสนามคี ด้วยที่มีความรู้และประสบการณ์จากการตัดเย็บเสื้อผ้า ก็เลยคิดจะตั้งกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าขึ้นมา เพื่อที่จะรับออเดอร์จากพิโลก คือมันต่อเนื่องกันมาเนาะพื้นฐานของชุมชนมีอาชีพเกษตรกร เวลาว่างจะเหลือเยอะ เราก็ดึงแม่บ้านที่มีความรู้เกี่ยวกับการตัดเย็บเสื้อผ้า มารวมกลุ่มกันประมาณ 3-5 คน ตอนที่เราตั้งกลุ่มใหม่ๆเนี่ยเมื่อปีประมาณพ.ศ.
2553 ไปปลาย มีจักรถีบหัวนำอยู่ตัวหนึ่งจักรแซกอยู่ตัวหนึ่งจักรโค้งอยู่ตัวหนึ่งจนปีพ.ศ. 2556-57 มีนโยบายของรัฐบาลตั้งเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดิฉันก็ได้คัดเลือกให้เป็นคณะขับเคลื่อนกองทุนด้วยตอนนั้นปีแรกๆเขาไม่ให้ประธานกู้ก็ต้องให้ลูกน้องกู้เพื่อที่จะมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการตัดเย็บเราไม่มีจักรอุตสาหกรรมเราไม่มีจักรโค้งเราไม่มีจักรแซกและสมาชิกท่านใดอยากจะซื้อจักรเอาไปเย็บบ้านเราก็ให้เงินไปจากเงินที่เรากู้กองทุนเพื่อที่จะไปทำต่อยอดที่บ้านเพราะออเดอร์มันเยอะเวลาทำตรงนี้บางทีมันไม่ทันสมาชิกที่เย็บที่บ้านก็จะมีจักรเป็นของตัวเองที่บ้านจากเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอันนี้ต้องขอขอบคุณเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ทำให้กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าเข้มแข็งและมีเงินทุนหมุนเวียนต่อยอดรับออเดอร์จากหลักหมื่นเป็นหลักแสนจาก100,000หลายๆแสนอันนี้เราต้องขอขอบคุณมากที่ทำให้กลุ่มเราเข้มแข็งและเติบโตมาได้10 กว่าปีผลิตภัณฑ์หลักๆกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าก็จะมี เสื้อกาวยาวของนิสิตแพทย์จากมหาลัยนเรศวรจำนวน 60 ซึ่งเรารับออเดอร์ทุกปีแล้วก็ บุคลากรทางการแพทย์อย่างเช่นชุดพยาบาลชุดปฏิบัติงานห้องแลบแล้วเสื้อกาวสั้นที่เรารับออเดอร์ทุกปีก็จะเป็นของนิสิตแพทย์ปี 6 แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เช่นคุณหมอจากโรงพยาบาลพุทธชินราชแล้วก็โรงพยาบาลมน.อันนี้เรารับงานทุกปีอันนี้เป็นสินค้าหลักที่เรารับออเดอร์มาแล้วนอกจากนั้นก็จะมีที่กลุ่มทำก็จะมีเสื้ออสม.ของอำเภอบางกระทุ่มทั้งอำเภอแล้วยังมีถุงผ้า และเสื้อที่เขาสั่งตัดจากหน่วยงานราชการอื่นๆช่วงโควิดกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าก็ยังทำแมสจำหน่ายแล้วก็แจกหน่วยงานอย่างเช่นโรงพยาบาลบางกระทุ่ม พระภิกษุสงฆ์เด็กนักเรียน นอกจากเราขายแล้วเราก็บริจาคอันนี้เราก็ได้ช่วยเหลือสังคมด้วย ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางกระทุ่มที่ให้การสนับสนุนกลุ่มของเรา ให้มีความเข้มแข็งจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ ที่สร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งทุน โดยให้สมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีรวมตัวกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป เขียนโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อเอาไปประกอบอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ให้สมาชิกและคนในชุมชน จะได้ไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่น มีครอบครัวที่อบอุ่น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี